สวัสดีครับ วันนี้เราโหลดหน้า PCX 2025 ครับ เดี๋ยวโหลดหน้าเสร็จแล้วไฟมันจะต่ำนะ เราจะมาตั้งไฟกัน นี่นะ เห็นน็อตเบอร์ 10 ไหมครับ นี่ ใช้ประแจเบอร์ 10 นะ หมุนลงทางนี้ไฟจะขึ้น หันหน้าเข้ารถนะ เราหมุนลงทางนี้ไฟจะขึ้น ถ้าหมุนไปนี้ไฟจะลง ดังนั้นเราต้องหมุนทางนี้นะ เอาเบอร์ 10 ใส่เข้าไปที่หัวตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เบอร์ 10 เนี่ย นี่ใส่ที่หัวตรงนี้ ให้ดูชัดๆ ผมก็มองไม่เห็นเนี่ย หมุนทางนี้เลย หมุนทางนี้ นี่นะ หมุนมาทางนี้นะ ไฟก็จะขึ้น นี่ เนี่ย เลนไฟขึ้นละ เห็นไหม โอเคนะครับ นี่ตัวตั้งไฟมันนะครับ เบอร์ 10 นะ เบอร์ 10 แบบนี้ได้ เบอร์ปักตายแบบนี้ก็ได้ หมุนทีละหน่อยเนี่ย เสียบเข้าเงี้ย แล้วก็หมุน นี่ครับ เสียบเข้างี้ก็หมุนได้นะ นี่ ปักตาย โอเค ครับผม